สวัสดีจ้าพี่น้อง ไปไก่จะพาไปเลาะ เก็บผักหวานจ้า โควิดกับยานเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ในสวนไก่นี่ บ่อึดแน่กิน โควิดเราก็ไม่กลัว เพราะว่าเรามี หลายๆอย่างให้กิน ไก่ก็มีปลาก็มี ไปตลาดบ่ได้บ่มีแนวให้ซื้อก็เก็บเอาอยู่สวนนี่ล่ะจ้า ผักหุ่งก็มี มาแหละมาพามาแหละพามาแล้วมาต้นผักหวานไงแล้ว เป็นครึมๆนะจ้ะ เพราะว่าฝนตกแม่นบ่จ้าพี่น้อง มันเลยครึมเดี๋ยวพี่น้องสิว่าเอาไกลคือมืดแท้ มาแล้วมาแล้วมาเก็บแล้ว เหลี่ยมมุมมุมเนี่ย มาเก็บไปน้ำกันนี่ละเนาะจ้าเนาะ เก็บไปกับไก่นี่ละ เอาไปแกง เก็บไปแกงเดี๋ยวพาลงไปเอาหน่อไม้มาใส่ กะได้ซื้ออยู่กะบ่ได้ซื้อหลายอย่างแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้ซื้อเป็นบางอย่างนั้นบ่จ้า กะไข่อยู่ บ่มีอันนี้ก็ยังได้ เก็บกินน้ำสวนเจ้าของอยู่ ถุงยางใบเดียวนี่ละ ถือมาเลยมาเก็บ ขึ้นมาเลยได้นี่จ้าพี่น้องไกลขึ้นขั้นใดมาเลยนี่ ยื้อบ่ถึงแล้วสูงจ้า เก็บผักหวาน ไปแกง หาแนวไปกินจ้าไปออมใส่ไก่ ไปแกงออม ใส่เนื้อ ใส่ไก่ ขึ้นต้นมันเลย ขึ้นต้นเอาเลยนะจ๊ะใกล้ขึ้นไปก่อนเด้อมันสิตก <laughs> มาคนเดียว <laughs> ถือของไทยไปนั่นจ้ะ ไทยเอาเองเลย พาพี่น้องขึ้นเก็บทั้งต้นเลย ไทยเองสิได้ลายมันใดได้จ้ะทำเมืองกัน ไทยมือหนึ่งเด็ดมือหนึ่ง ไก่พาพี่น้องขึ้นมาทั้งต้นเลยได้นี่จ้า เมืองเด้อไก่สิทายให้เมือง เห็นไก่บูบู เด็ดก่อนพี่น้อง เก็บน้ำกันจ้ามาเก็บสดๆเลย เก็บไปพร้อมกันกับไก่นี่แหละเก็บซอยไก่เนี่ยจ้า โอ้ย กินข้าวง่ายแล้วฝนตกมื้อนี้ ก็มาเลาะสวน หาเห็ดคลิปเป็นตะนอจ้าพี่น้อง พาพี่น้องมาเมืองสวน เที่ยวเก็บผักหวานไก่บ่ได้มาเก็บโดนแล้วเด้ ได้ที่ละกรรมก็ไปใส่ถุงไว้ หอยอ่อนตอนไปทั้งต้นไม้น้ำเอาถุงขึ้นมาน้ำเอาถุงขึ้นมาใส่ถ่อมจ้า เป็นเด้ เป็นธรรมดาเด้จ้านี่ขั้นใดข้างล่างไก่ก็ไว้ขึ้นเวลานั้น แต่ว่าไก่มันคือบ่ถุงขั้นใดมันสั่นไก่ก็เลยพาปีนขึ้นมาพี่เลย ไม่ได้ถ่ายตอนเด็ดบางหันให้เมืองจ้าอยู่ทั้งต้นไม้นอกมือเดียว ไก่ก็เลยบ่เปิดกล่องไก่ก็เลยเด็ดแล้วเรียกว่าให้เมือง ฝนตกมาแล้วก็เอาคือเก่า เอา เป็นเอา ต้องใส่เห็ดสิออกอีก เห็ดบดแหละจ้าเห็ดบดเห็ดขอน ผักหวานงามๆจ้าอ่อนๆ แห้งคือต้นผักหวานเก็บแห้งเอาจ้าพี่น้องเอาคัก เก็บผักหวานไป มื้อนี้มันก็สิตกอีกอยู่คือใดบุดีจ้าบายมานี่ก็เลย อยู่นี่ก็ลิ้นเด้ไก่เก็บผักหวานอยู่นี่ก็ลิ้นปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่เด้พี่น้อง โอ้ย เอา เก็บผักหวานไปก็ฮอนวืดๆอยู่ อากาศเอาคัก เอาเลย นี่แหละจ้าผักหวานที่ไก่ขึ้นเก็บ ในถุงหูหิวนึงพอดียอดอ่อนๆเนาะพี่น้องเนาะยอดอ่อนๆงามๆเดี๋ยวไก่จะไปเอาหน่อไม้อยู่สวนได้บาทนี้จ้า แกงผักหวานใส่หน่อไม้กินแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ในถุงนึงพอดีจ้า ถุงหูหิวนึงเลย โอ้ย กบผักหวานไง เอาคักเอาพี่น้องโอ้ย เนี่ยแตกละ นี่ยอดหนึ่ง คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อจ้า กดไลค์กด แชร์กดติดตามให้แน่เด้อจ้าบ่แชร์ก็บ่เป็นหยัง <laughs> กดไลค์ให้แน่เด้อจ้า กดติดตามให้แน่เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า ที่ให้กำลังใจกันเสมอมา ที่เขามารับชมคลิป ขอบคุณพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า ไปกับต้นผักหวานนี่ละจ้าบัดนี้ไปกลับบ้าน